สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ คุณครูฝนก็จะมาสรุปความรู้เรื่องแหล่งน้ำและลมฟ้าอากาศให้กับนักเรียนค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ถ้าใครนะคะดูคลิปจนจบนะคะ รับรองว่าสอบทำแบบทดสอบหลังเรียนได้แน่นอน แต่สำหรับการสอบปลายภาคนะคะ นักเรียนจะต้องไปไล่ดูทุกคลิปนะคะ เพราะว่าข้อสอบปลายภาคเนี่ยเราต้องเอาความรู้หลาย ๆ เรื่องใช่ไหม ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูคลิปจนจบเลย หรือยังไม่ได้ หรือมีบางคลิปที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ให้เข้าไปดูให้ครบนะคะ เพื่อตัวนักเรียนเอง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสอบตกใช่ไหมหรือสอบได้คะแนนน้อยเนี่ยมันก็มีผลต่อเกรดของเรา รวมถึงการส่งงานด้วยนะ ถ้าส่งไม่ครบก็มีโอกาสได้ซ้ำชั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนยังจำได้ใช่ไหมว่าบนโลกเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำนะคะ ซึ่งมีน้ำในปริมาณ 3 ใน 4 ส่วนของพื้นผิวโลกเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็คือภาพนะคะว่ามีพื้นดินที่เราอยู่เนี่ยแค่ส่วนเดียว อีก 3 ส่วนเนี่ยเป็นน้ำหมดเลยนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นน้ำทะเลนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ แหล่งน้ำบนโลกนะคะ ก็จะอยู่ในแหล่งต่างๆ เช่น แหล่งน้ำผิวดินนะคะ เช่นทะเล บึง แม่น้ำ คลองนะคะ อันนี้ก็คือแหล่งน้ำผิวดินนั่นเอง ต่อมาค่ะ เป็นแหล่งน้ำใต้ดินค่ะ เช่น น้ำในดิน แล้วก็น้ำบาดาลค่ะ แหล่งน้ำนะคะก็คือบริเวณบนพื้นผิวที่มีน้ำอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งน้ำเค็มและน้ำจืด และถ้าสมมุติให้น้ำบนโลกมีทั้งหมด 100 ส่วน พบว่าน้ำประมาณ 97.5 ส่วนเป็นน้ำเค็ม และอีกประมาณ 2.5 ส่วนเป็นน้ำจืดดังภาพนี้ค่ะ จะเห็นว่าน้ำจืดเนี่ยมีปริมาณน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะมีปริมาณน้อยมากๆ ถึงโลกเราจะมีน้ำเยอะก็จริง แต่มันคือน้ำเค็ม มันนำมาใช้ไม่ได้นะคะ ถึงจะเอามาใช้ก็ยากมาก ส่วนน้ำที่เป็นน้ำจืดเนี่ยก็มี 2.5 ส่วนเท่านั้น แต่ 2.5 ส่วนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ ใน 2.5 ส่วนเนี่ยก็ยังมีทั้งน้ำที่นำมาใช้ได้และน้ำที่เอามาใช้ไม่ได้นะคะ เช่นถ้าเป็นพวกน้ำในบ่อน้ำในแม่น้ำเนี่ยเอามาใช้ได้ แต่บางส่วนเนี่ยมันไปอยู่ในรูปของน้ำแข็ง อยู่ในรูปของน้ำใต้ดิน อยู่ในรูปของน้ำบาดาลอย่างเงี้ยค่ะ มันเอามาใช้ได้ยาก โดยเฉพาะน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเอามาใช้ได้ยากมากใช่ไหม น้ำใต้ดินก็ใช้ได้ยากนะคะ ที่มันอยู่ลึกลงไป แต่ถ้าเป็นน้ำบาดาลก็นำมาใช้ได้ แต่ก็ต้องมีกระบวนการก็คือต้องเจาะลงไปนั่นเอง ทำให้เล็งเห็นว่าน้ำจืดที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยมันน้อยมากนะ ทีนี้การที่น้ำจืดมันมีปริมาณน้อย เราก็เลยจะต้องช่วยกันประหยัดน้ำใช้น้ำอย่างคุ้มค่า แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์น้ำนั่นเองค่ะ วิธีการประหยัดน้ำก็เช่น ง่ายๆเลยที่เราทำทุกวันก็คือการอาบน้ำนั่นเองค่ะ เราควรที่จะใช้ฝักบัวแทนการใช้ขันตักน้ำนะคะ จะช่วยประหยัดน้ำ 2 การแปรงฟันค่ะ ก็คือใช้แก้วรองน้ำขณะแปรงฟัน จะประหยัดน้ำมากกว่าการที่เปิดก๊อกแล้วก็ใช้มือรองน้ำใส่ปากเนาะ บางคนก็แบบเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ใช้มือรองน้ำเลยอย่างเงี้ย จะเปลืองน้ำ แต่ถ้าใช้แก้วรองน้ำแปรงฟันจะประหยัดมากกว่าค่ะ แล้วก็เวลาซักผ้านะคะ ก็ควรที่จะให้ผ้าเนี่ยมันเยอะก่อนเนาะ แล้วค่อยซัก ถ้าเราจะซักทีละตัว2ตัวแบบนี้มันก็จะเป็นการเปลืองน้ำนะคะ ต่อมาการทำความสะอาดพื้นค่ะ เราควรที่จะใช้อุปกรณ์นะคะ ซักล้างอุปกรณ์ในภาชนะแทนการฉีด ล้างแทนการฉีดน้ำล้างนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราแบบถูพื้นเสร็จแล้วใช่ไหม เราต้องการที่จะทำความสะอาดไม้ถูพื้น แล้วก็ควรที่จะเอาน้ำเนี่ยใส่กระมังหรือใส่ถัง แล้วก็ซักไม้ถูพื้นผ้าที่เป็นไม้ถูพื้นเนี่ยในนั้น แทนการที่เราเอาไม้ถูพื้นไปวาง แล้วก็เอาน้ำฉีดเนี่ยมันจะเปลืองมากกว่า ต่อมาค่ะ ปิดก๊อกน้ำก็คือว่าถ้าเราใช้น้ำแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะปิดก๊อกน้ำให้สนิทหลังการใช้งาน ต่อมาการรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็คือควรที่จะนำน้ำที่เราใช้แล้วเนี่ยสามารถมารดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เช่น น้ำที่ใช้ซักผ้าเป็นน้ำสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีผงซักฟอกแล้วเนาะมันจะเจือจางแล้วใช่ไหมเราก็มารดน้ำต้นไม้ได้อย่างคุณครูเนี่ย คุณครูจะเอาน้ำล้างจานด้วยแบบตอนแรกที่เรา ขั้นตอนการล้างจานอะขั้นแรกมันต้องล้างสิ่งสกปรกก่อนใช่ไหมไอตอนล้างสิ่งสกปรกแรกเนี่ยครูก็จะเอาไป เทใส่ต้นไม้ด้วย แล้วพอตอนล้างจานด้วยซันไลต์เสร็จแล้วอ่ะมันก็จะมีน้ำ1น้ำ2น้ำ3ใช่ไหม ครูก็จะเอาน้ำใส่กระมังไว้ แล้วก็น้ำสุดท้ายของการล้างจานครูก็ไปรดน้ำต้นไม้ได้อีกนะคะ มันก็จะช่วยนะคะประหยัดน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการอนุรักษ์น้ำนะคะที่นักเรียนนะคะ ดูไว้เนาะ อันแรกเลยคือปลูกป่า ปลูกป่าเนี่ยช่วยได้นะ เพราะว่า ป่าเนี่ยจะช่วยชะลอการไหลของน้ำแล้วก็ช่วยดูดซับน้ำไว้ในดินด้วย น้ำในดินเนี่ยก็จะไหลรวมกันเป็นแม่น้ำต่อไปในอนาคตนะ ต่อมาการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าดินมันถล่มหรือว่าทำให้คลองตื้นเนี่ยเราก็ไปพัฒนานะคะ ไปขุดดูแลนะคะ ให้มันดีขึ้นค่ะแล้วก็ภาพสุดท้ายคือการป้องกันมลพิษของน้ำอันนี้ช่วยกันได้ก็คือไม่ทิ้งขยะนะคะ ลงไปในแม่น้ำโดยเฉพาะขยะอันตรายนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งกระป๋องสเปรย์เนี่ย พวกฆ่ายุงหรืออะไรเงี้ย ยาฉีดยุงอะลงไปในแม่น้ำแต่แล้วถ้าเราไปเล่นน้ำหรือว่าไปใช้น้ำบริเวณนั้น สุดท้ายแล้วเราเนี่ยแหละคือคนที่จะได้รับอันตรายนะคะ จากน้ำในบริเวณนั้นนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมาค่ะมาดูที่เรื่องของการเกิดเมฆนะคะ ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นคลิปที่ยาวมากนะ เป็นคลิปที่ยาวมากที่มีสอนอยู่นะคะ วันนี้จะอธิบายสั้นๆ แต่ใครที่แบบไม่จุใจกลับไปดูเรื่องการเกิดเมฆได้นะคะ ใน บทเรียนออนไลน์นั่นเอง เมฆเนี่ยก็จะเกิดจากไอน้ำอธิบายแบบนี้เลยเนาะ ก็คือน้ำตามแหล่งต่างๆเนี่ย เมื่อได้รับความร้อนใช่ไหมคะ ก็จะ เกิดการระเหยค่ะ ระเหยขึ้นไปนะคะ กลายเป็นไอน้ำ หลังจากนั้นไอน้ำเนี่ยมันจะลอยขึ้นไปสูงเรื่อยๆ จนไปกระทบกับความเย็นณจุดจุดหนึ่งค่ะ ซึ่ง ความเย็นณจุดจุดนั้นมันจะมีชื่อด้วยชื่อว่าจุดน้ำค้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันได้รับความเย็นณจุดจุดนั้นที่เรียกว่าจุดน้ำค้างเนี่ย มันจะเกิดการควบแน่นกลายไปเป็นละอองน้ำ แล้วละอองน้ำพวกนี้แหละ มันก็จะลอยขึ้นไปรวมกลุ่มกันนะคะ อยู่บนท้องฟ้า เรามองขึ้นไปเราก็จะเห็นว่าเป็นก้อนเมฆนั่นเองค่ะ ซึ่งเมฆเนี่ยก็จะมีลักษณะต่างๆนะคะ แล้วก็มีชื่อด้วย ถ้าอยากรู้ว่ามีชื่ออะไรบ้างกลับไปดูที่คลิปเดิมเนาะ อันนี้เป็นการสรุปความรู้ให้นะ ในภาพนี้นะคะก็คือทำให้เห็นว่า ตอนแรกเนี่ยนะคะ ละอองน้ำที่ไอน้ำที่มันเกิดขึ้นตอนที่น้ำได้รับความร้อนแล้วระเหยกลายเป็นไอน้ำเนี่ยมันเล็กมากๆนะคะ เล็กมากๆ ทีนี้ พอไอน้ำพวกนี้มันเกิดการควบแน่นจนเป็นละอองน้ำค่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้นซะหน่อยอ่ะเนี่ยไอเม็ดสีน้ำเงินเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นละอองน้ำแต่เมื่อไหร่ที่ละอองน้ำพวกนี้มันรวมกันแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นหยดน้ำ อันนั้นน่ะถึงจะเกิดการเกิดฝนได้เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันเนาะ อันนี้คือจุดน้ำค้างที่ครูบอกนะคะ จุดน้ำค้างก็คือ อุณหภูมิณจุดที่ไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำเรียกว่าจุดน้ำค้างอันนี้ให้จำนะ ตอนที่ไอน้ำมันระเหยขึ้นไปไปเจอความเย็นณจุดจุดหนึ่งแล้วเกิดการควบแน่น ความเย็นณจุดจุดนั้นน่ะหรืออุณหภูมิณจุดจุดนั้นน่ะเราจะเรียกว่าจุดน้ำค้างนะคะ ต่อมาการเกิดหมอก การเกิดหมอกกับการเกิดเมฆเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็คือว่า หมอกก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหมอกเนี่ยจะเกิดในตอนที่มีอากาศเย็นก็คือตอนกลางคืน เพราะว่า เกิดจากที่น้ำระเหยเหมือนกัน แต่ถ้าน้ำมันระเหยเป็นไอน้ำและมันลอยขึ้นไปสูง มันจะกลายเป็นเมฆ แต่กรณีของหมอกคือเกิดไอน้ำแล้วก็ระเหย แต่ว่าระเหยอยู่ในบริเวณที่ใกล้พื้นผิวโลกนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเห็นเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มไอน้ำกลุ่มหมอกนะคะ ซึ่งการที่เราจะเห็นได้เนี่ยจะต้องมีอากาศเย็นเท่านั้น เมื่อไหร่ที่มีอากาศร้อน เช่นหมอกเนี่ยเราจะเห็นส่วนมากก็คือตอนกลางคืนแล้วก็เช้าตรู่ แต่ทำไมตอนสายเราถึงไม่เห็นหมอกล่ะ ก็เพราะว่า มันโดนแดดหรือโดนความร้อนนั่นเอง ทำให้มันกลับไปเป็นไอน้ำเหมือนเดิม ก็คือตอนแรกเป็นน้ำเฉยๆนะคะ แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำ แล้วก็ควบแน่นเหมือนกัน ควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำ พอควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำแล้ว แต่ว่าเป็นละอองน้ำที่อยู่ใกล้พื้นดินมากๆนะคะ ทำให้เห็นเป็นหมอก พอแดดส่องนะคะ ได้รับความร้อนมันก็กลับไปเป็นไอน้ำเหมือนเดิม เราก็เลยจะไม่เห็นตอนร้อน จะเห็นแค่ตอนที่มันเย็นเท่านั้น ตอนที่อากาศเย็นเท่านั้นนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเมฆกับหมอกก็คือ เมฆจะเกิดในที่ที่สูง ส่วนหมอกจะเกิดใกล้ๆพื้นดิน อันนี้ก็ให้จำนะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นการเกิดหมอกเนาะ ก็ทำให้เห็นว่าหมอกเนี่ยมันจะเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำนี่แหละ แต่ว่ามันจะเกิดอยู่ใกล้ๆบริเวณพื้นผิวโลกนั่นเองนะคะ ต่อมาน้ำค้างค่ะ น้ำค้างนะคะ น้ำค้างเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเกิดต่อจากหมอกนะ วิธีการจำง่ายๆ ไอน้ำระเหยนะคะ แล้วก็เกิดการควบแน่นกลายไปเป็นหมอกนะคะ โดยไอตอนที่เป็นหมอกเนี่ยมันจะเป็นละอองน้ำ แต่ถ้าละอองน้ำมันเกิดการจับตัวกัน แล้วก็ไปเกาะตามที่ต่างๆนะคะ มันก็จะกลายเป็น เราจะเห็นว่ามีละอองน้ำเล็กๆเกาะอยู่พื้นที่ต่างๆนั่นแหละ ก็คือการที่หมอกมันไปชนกับอะไรก็ตาม มันก็จะเกาะอยู่ที่สิ่งนั้น พอตอนเช้าตื่นมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันมีน้ำค้างนะ นั่นแหละ มันคือกระบวนการที่เกิดหลังจากหมอกนั่นเอง แต่น้ำค้างก็เช่นกันกับหมอกเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนความร้อนมันก็จะหายไปนะคะ แล้วเฮ้ยกลายเป็นไอน้ำเหมือนเดิม ดังนั้นมันก็จะเกิดในบริเวณที่อากาศเย็นเหมือนกัน ต่อมา น้ำค้างแข็งค่ะ น้ำค้างแข็ง ก็เกิดเหมือนคล้ายๆน้ำค้างธรรมดานี่แหละ แต่เนื่องจากว่าจะต้องเป็นวันที่อากาศเย็นมากๆนะคะ แทนที่ว่าหมอกเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำค้างเฉยๆ มันกลายเป็นว่าน้ำแข็ง มันกลายเป็นน้ำแข็งไปเลย เพราะว่ามันอากาศเย็นมากนั่นเองนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเกิดเมื่ออุณหภูมิที่อยู่ใกล้พื้นดินเนี่ยต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง น้ำค้างก็จะเกิดการแข็งตัวกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเอง พอน้ำค้างนะคะเมื่อกี้เนาะ พอน้ำค้างไปเกาะ พอหมอกไปโดนยอดหญ้า หมอกก็จะกลายเป็นน้ำค้างใช่ไหม แต่เผอิญวันนั้นอากาศเย็นจากน้ำค้างธรรมดาก็เลยแข็งกลายเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ ขั้นตอนการเกิดก็คือต่อกันเลยนะจ๊ะ ต่อมา เป็นเรื่องของหยาดน้ำฟ้า ซึ่งหยาดน้ำฟ้าเนี่ยก็จะคืออะไรก็ตามนะคะ คือน้ำนะคะ น้ำที่อยู่ในสถานะต่างๆนะคะ ที่ตกจากฟ้ามาสู่พื้นโลก keyword สำคัญคือต้องอยู่บนฟ้าและตกลงมาเท่านั้น ถ้ามันไม่ตกอย่างเมฆเนี่ย เมฆไม่ใช่หยาดน้ำฟ้า เพราะเมฆไม่ได้ตกลงมา แล้วก็อะไรที่อยู่พื้นอยู่แล้ว เช่นพวกหมอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่หยาดน้ำฟ้า เพราะมันอยู่พื้นอยู่แล้ว แต่ถ้าอะไรก็ตามที่อยู่บนฟ้าแล้วตกลงมา เช่นฝนหิมะลูกเห็บเนี่ย จะเรียกว่าหยาดน้ำฟ้านะคะ ซึ่งนะคะหยาดน้ำฟ้าเนี่ยก็จะมีทั้งในลักษณะของของเหลวและของแข็ง หยาดน้ำฟ้าของเหลวก็คือฝน หยาดน้ำฟ้าที่เป็นลักษณะของของแข็งก็คือหิมะและลูกเห็บนั่นเองค่ะ เรามาดูการเกิดฝนค่ะ ฝนเกิดต่อจากก้อนเมฆ เมื่อกี้นะคะเราบอกว่า เมื่อน้ำใช่ไหมคะได้รับความร้อนใช่ไหมคะจะระเหยกลายเป็นไอ ไอน้ำก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดน้ำค้าง ก็คือเป็นความเย็นนะจุดน้ำค้าง ไอน้ำจะเกิดการควบแน่นค่ะ โดยมีแกนกลางเป็นพวกฝุ่นในอากาศนี่แหละ เกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำนะคะ โดยมีแกนกลางเป็นพวกฝุ่นนี่แหละ แล้วมันก็ลอยไปเรื่อยๆ แล้วก็ชนกันไปชนกันมา จากละอองน้ำที่เราเห็นเป็นก้อนเมฆใช่ไหม ชนกันไปชนกันมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนกลายไปเป็นหยดน้ำ แล้วอากาศพยุงไม่ไหวก็เลยตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง อันนี้คือการเกิดฝนนะคะ ต่อมานะคะเป็นหิมะนั่นเองค่ะ หิมะเนี่ยนะคะนักเรียน ก็แรกๆก็เกิดเหมือนกันเลยนะคะ ขั้นตอนทุกขั้นตอนมันจะเกิดจากน้ำได้รับความร้อนกลายไปเป็นไอน้ำแล้วก็ลอยขึ้นไปค่ะ แต่หิมะมันจะเกิดในบริเวณที่มีอากาศเย็นนะคะ พอน้ำลอยขึ้นไปสูงๆแล้วนะคะ ไปเจอกับอากาศที่เย็นมากๆ ตอนแรกมันจะยังไม่แข็งนะ นักเรียนรู้ใช่ไหมว่าไอน้ำคือน้ำที่อยู่ในสถานะของแก๊ส นะไอน้ำคือน้ำที่อยู่ในสถานะของแก๊สจำได้นะ พอไอน้ำมันลอยขึ้นไปสูงๆแล้วใช่ไหมคะ มันก็ ไปชนเข้ากับพวกอนุภาคแกนลอยนะคะ พวกฝุ่นหรือควันอะไรก็ตามที่อยู่ในอากาศเนี่ยค่ะ แล้วพอไอน้ำเนี่ยมันไปเกาะ มันไปโดนกับอนุภาคพวกนั้นนะคะ แล้วก็ไปเจอกับความเย็นด้วย มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็ง จากไอน้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งก็คือจากแก๊สกลายไปเป็นของแข็ง เราจะเรียก ว่าการระเหิดกลับยังจำได้ไหม แก๊สกลายเป็นน้ำแข็ง หรือสถานะแก๊สกลายไปเป็นสถานะของแข็ง เรียกว่าการระเหิดกลับ จากไอน้ำไปโดนความเย็นปุ๊บนะคะ เกิดการระเหิดกลับกลายเป็นน้ำที่อยู่ในสถานะของแข็ง ทีนี้ มันก็จะเป็นน้ำแข็งเล็กๆนะคะ เล็กมากๆ แต่เนื่องจากว่าในบรรยากาศตรงนั้นน่ะ มันก็มีไอน้ำเยอะใช่ไหม แล้วไอน้ำทุกอันน่ะ มันก็กลายไปเป็นสถานะของแข็งหมดเลย มันก็ชนกันทีเนี้ย พอมันปลิวไปปลิวมาชนกันชนกัน มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายมันก็เลยกลายไปเป็นเกล็ดน้ำแข็ง แล้วมันก็มีน้ำหนัก มันก็เลยตกลงมานั่นเองค่ะ ดังนั้นให้จำนะว่าหิมะน่ะ มันเกิดจากการระเหิดกลับ มันเกิดจากการที่ไอน้ำเนี่ยกลายไปเป็นน้ำแข็งเลย โดยที่ไม่ได้ ผ่านการเป็นน้ำก่อน ก็คือจากแก๊สกลายไปเป็นน้ำแข็งเลยนะคะเรียกว่าการระเหิดกลับ อันนี้ก็คือการเกิดหิมะนั่นเองค่ะต่อมาการเกิดลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บเนี่ย จะเกิดในเมฆนะคะเดี๋ยว ลูกเห็บจะเกิดในเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยมันจะเป็นเมฆแนว เขาเรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ย มันจะเป็นเมฆแนวตั้งนะคะนักเรียนจำได้ไหมเมฆแนวตั้งอ่ะคือมันจะสูงมากมันจะอยู่ตั้งแต่ระดับใกล้ๆพื้นดินสูงไปจนเป็นเมฆระดับกลางแล้วก็สูงขึ้นไปเป็นเมฆระดับสูงเลยมันจะก่อตัวเป็นแนวตั้งสูงขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งไอ้เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันปรากฏตัวมันจะเกิดปรากฏการณ์ฝนฟ้าคะนองเกิดพายุเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ ทีเนี้ยลูกเห็บเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะคะลูกเห็บเกิดในเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ ดูภาพนี้ คือเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะลักษณะมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆตอนแรกเลยนะคะการเกิดมันก็คล้ายๆการเกิดฝนอะไรธรรมดานี่แหละแล้วมันก็กลายไปเป็นเมฆธรรมดา กลายไปเป็นละอองน้ำธรรมดาที่ลอยอยู่ในอากาศมันก็เป็นเมฆอะเนาะเราก็เห็นเป็นก้อนเมฆแต่เมื่อไหร่ก็ตามเผอิญมีพายุเมฆเนี่ยก็จะเกิดการก่อตัวก่อตัวก่อตัวกลายไปเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ แล้วทีนี้ค่ะนักเรียนมันจะเกิดลมแรงมากในเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยมันก็จะพัดเอาพวก ละอองน้ำเนี่ย ให้ชนกันพอละอองน้ำชนกันมันจะกลายเป็นหยดน้ำก็คือใหญ่ขึ้น หยดน้ำเรียกง่ายๆก็คือเม็ดฝนนั่นเองแต่แทนที่เม็ดฝนนะมันจะตกลงมามันไม่ตกลงมามันกลับลอยขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันมีพายุแล้วก็ลมแรงมากไอ้เม็ดฝนพวกเนี้ยมันก็เลยลอยขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะคะซึ่งก็คือลอยอยู่ในเมฆคิวมูโลนิมบัสนี่แหละเพราะเมฆคิวมูโลนิมบัสมันสูงไปเรื่อยๆใช่ปะเป็นเมฆแนวตั้งที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆพอมันยิ่งสูงอากาศมันก็ยิ่งหนาว พอมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆไปเจออากาศเย็นปั๊บเม็ดฝนเนี่ยก็เลยกลายไปเป็นน้ำแข็ง พอไปเป็นน้ำแข็งปั๊บ ก็ยังไม่ตกลงมาอีกเพราะว่าพายุมันยังหมุนอยู่มันยังมีลมอยู่ในก้อนเมฆมันก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชนกันไปชนกันมาจนเกิดเป็นน้ำแข็งที่มีก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่จนลมในเมฆอะไม่สามารถที่จะพยุงเอาไว้ได้นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ จนเมฆไม่สามารถพยุงไว้ได้แล้วมันก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บนั่นเองนะคะ ต่อให้ไอ้ลูกเห็บก้อนนี้ถ้ามันเป็นก้อนเล็กนะแล้วมันตกลงมาตรงบริเวณนั้นเป็นอากาศร้อนมันก็อาจจะละลายหายไปหมดแต่ถ้าลูกเห็บมันใหญ่มากถึงมันละลายก็จริง มันก็ยังเหลืออยู่เพราะว่ามันลูกใหญ่มากแบบนี้เนาะอันนี้คือการเกิดนะคะหิมะกับลูกเห็บเกิดไม่เหมือนกันนะ หิมะเนี่ยจะเกิดจากการระเหิดกลับก็คือจากน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สไปเป็นน้ำที่อยู่ในสถานะของแข็งนั่นเองแต่ลูกเห็บจะเกิดจากการที่ เม็ดฝน แข็งตัวนะคะได้รับความเย็นแล้วก็แข็งตัวกลายเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วก็รวมกันจนใหญ่ๆแล้วก็ตกลงมา เกิดในเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ ต่อมาค่ะวัฏจักรน้ำนะคะก็ วัฏจักรน้ำก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมก็คือจากเรื่องราวที่เรียนมาเมื่อกี้แหละ เป็นกระบวนการ เหมือนการเกิดฝนเลย วัฏจักรน้ำกับการเกิดฝนคล้ายๆกัน ก็คือแต่ว่าแค่มีเรื่องราวเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะก็คือไอน้ำได้รับความร้อนและเหยกลายไปเป็นไอน้ำนะคะ หลังจากนั้นไอน้ำก็ควบแน่นค่ะ กลายเป็นละอองน้ำเล็กๆโดยบริเวณที่มันควบแน่นจะต้องเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ ซึ่งเราจะเรียกอุณหภูมิณจุดนั้นว่าจุดน้ำค้างนั่นเองพอทีนี้ละอองน้ำก็ลอยจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็เลยเห็นเป็นก้อนเมฆทีนี้พอละอองน้ำพวกนี้ค่ะนักเรียน ละอองน้ำพวกนี้มันมีจำนวนมากขึ้นแล้วมันก็รวมตัวกันจนมันกลายไปเป็นหยดน้ำจนอากาศไม่สามารถที่จะพยุงน้ำหนักมันไว้ได้แล้วมันก็เลยตกลงมาเป็นฝนนั่นเองนะคะแล้วฝนเนี่ยก็จะตกไปตามที่ต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าตกไปอยู่ในบริเวณที่มีต้นไม้เยอะใช่ไหมคะต้นไม้ก็จะช่วยดูดซับน้ำฝนเนี่ยเอาลงไปไว้ในดินนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ในแม่ตกมาใส่แม่น้ำมันก็รวมกันเป็นแม่น้ำเหมือนเดิม สุดท้ายไอ้น้ำในดินที่ต้นไม้ดูดซับไว้เนี่ยมันก็จะไหลลงแม่น้ำเหมือนเดิมนะคะก็กลายมาเป็นแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม แล้วก็หลังจากนั้น พอได้รับความร้อนมันก็เป็นไงลูกระเหยเหมือนเดิมกลับไปกลับมาวนไปวนมาแบบนี้เรียกว่าวัฏจักรน้ำนั่นเองค่ะโดยปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดวัฏจักรน้ำก็มี3อย่างคือความร้อนลมแล้วก็ป่าไม้นะคะก็คือว่ายิ่งอากาศร้อนมากก็จะยิ่งมีการเป็นไงลูก เกิดการระเหยของน้ำมากวันนั้นเนี่ยโอ้โหอากาศร้อนมากน้ำก็ยิ่งระเหยมากเพราะว่าได้รับความร้อนส่วนลมล่ะถ้าเกิดว่าไอ้น้ำมันระเหยขึ้นมาปุ๊บแล้วลมมันก็พัดฟุบเอาไอ้น้ำพวกนั้นน่ะหายไปไอ้น้ำมันก็จะต้องระเหยขึ้นมาใหม่อีก ลมน่ะก็มีผลต่อการระเหยของน้ำยิ่งลมแรงน้ำวันนั้นก็จะยิ่งระเหยเยอะเพราะว่าลมมันพัดไอ้น้ำหายหมดเลยน้ำมันก็ต้องระเหยใหม่แบบนี้เนาะต่อมาป่าไม้ค่ะป่าไม้ก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ป่าไม้ก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นนั่นเองแล้วก็ชุ่มชื้นยังไงก็คือต้นไม้มันสามารถที่จะคายน้ำได้ใช่ไหมมันคายน้ำออกมาเป็นไอน้ำนั่นเอง ดังนั้นต้นไม้ก็เลยมีส่วนในการช่วยเพิ่มไอน้ำในอากาศนะคะ ส่วนฝนเนี่ยนักเรียนฝนเนี่ยก็มีทั้งประโยชน์และโทษนะฝนเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยถ้าฝนไม่ตกเราก็ไม่มีน้ำกินน้ำใช้ใช่ไหมถ้ามันไม่ตกมาเป็นไงลูกทำนาไม่ได้แห้งแล้งนู่นนี่นั่นปัญหาแห้งแล้งคือปัญหาใหญ่มากแต่ถ้าฝนตกมากเกินไปก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือเป็นไงคะ เป็นปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะตกเยอะเกินไปก็น้ำท่วมรถติด น้ำป่าไหลหลากแต่ว่าถ้าไม่ตกเลยก็เป็นไง แห้งแล้งโอเค สำหรับข้อสอบนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปจบนะก็ทำข้อสอบหลังเรียนได้แน่นอนมีทั้งหมด10ข้อถ้าเกิดว่าได้เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้นเลยนะเพราะว่าไม่หักคะแนนเต็มเลยค่ะ10คะแนน นักเรียนต้องทำให้ครบทุกคนนะข้อสอบหลังเรียนเนี่ยก็คือให้คะแนนเลยไม่มีการหักใดๆใครทำแล้วแบบวิได้คะแนนน้อยจังค่ะครูอยากได้มากกว่านี้ก็ทำใหม่อีกรอบได้นะคะ โอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่ในเรื่องหน้าค่ะสวัสดีค่ะ